นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองนะคะ แต่ก่อนอื่นครูจะขอเช็คชื่อก่อน แต่อย่าพูดคำว่ามาครับหรือมาค่ะนะคะ ให้พูดเป็นคำคมที่ตัวเองชอบ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค มาเริ่มกันเลย เด็กหญิงปิยรัตน์เสาเปีย
รักเรียนมันก็ดีรักพี่ก็โอนนะ
เด็กหญิงชมพูนุชทองมหา
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ใช่ก็กด follow ค่ะ
เด็กชายธนกิจมาตลาด
ไม่หลอกกันจริงครับ
เด็กชายสุรจักรเครือธนาวิทย์
เรื่องของที่ให้ใจเราที่จัดการครับ
คนสุดท้ายขอเด็กชายธีรัตน์สมพงศ์
ชีวิตมันจะเป็นอย่างไรมันอยู่ที่เราเลือก
นี่ ต่อไปนะคะ สิ่งที่ครูจะสอนวันนี้เด็กๆก็จะได้ สามารถระบุประเภทของรายจ่ายที่จำเป็น และรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยได้ ผู้เรียนสามารถวางแผนการใช้จ่ายรายรับรายจ่ายของตนเองได้เหมาะสม ผู้เรียนมีความรับผิดชอบในการใช้จ่ายของตนเองอย่างเหมาะสม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะแจกใบงานนี้ให้กับนักเรียนนะคะ เห็นใบงานที่ครูให้ไหมคะ
เห็นค่ะ
อืม
ใบงานที่ครูให้นะคะก็คือตารางบันทึกรายรับรายจ่ายของตัวเอง วันเดือนปีก็คือให้นักเรียนบันทึก วันเดือนปีที่ตัวเองจะ ใช้เงิน อย่างเช่น วันนี้วันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2568 รายการก็คือสิ่งที่พวกหนูจะต้องบันทึกลงไปอย่างเช่น คุณแม่ให้เงินมาโรงเรียน เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ
รายรับ
รายรับได้มา 50 บาทนะคะ แล้วระดับความจำเป็นเนี่ยก็คือ หนูคิดว่ามันจำเป็นมากหรือจำเป็นน้อย หนึ่งนะคะก็คือไม่จำเป็นน้อยสองนะคะก็คือจำเป็นปานกลางสามก็คือจำเป็นมาก นักเรียนคิดว่าแม่ให้โรงเรียนมา 50 บาทคิดว่าจำเป็นมากหรือยังไงคะ
มันเป็นว่า
ระดับความจำเป็นเท่าไหร่คะ
ลำดับสามอ่ะ
ลำดับ3แล้วเราก็จะซื้อขนม 10 บาท ความจ เป็นเท่าไหร่คะระดับความจำเป็น
ทำการ
ก็ปากกาต่อจากคุณภาพเลย ก็จะเหลือคงเหลือเงินออม40 บาท ซื้อน้ำ5 บาท ไม่เป็นมาก เหลือ 5 บาท ประเมินการใช้จ่ายเงินนะคะ เราก็จะรวมช่องรายรับ แล้วก็รวมช่องรายจ่าย แล้วหลังจากนั้นนะคะเด็กๆคิดว่า ทั้งหมดที่พวกหนูได้บันทึกมา คิดว่ามันจำเป็นประมาณไหนคะ
สาม สามครับ
ต่อไปนะคะก็คือช่วงเล่นเกมตอบคำถามสะสมคะแนนค่ะก็จะเป็นเกมทายอาชีพในฝันเด็กๆก็จะต้องทายว่าอาชีพข้างหลัง บอร์ดครูนี้ข้างหน้าครูนี้นะคะ มีอาชีพอะไรบ้าง ให้นักเรียนต่อแถวได้เลยค่ะ
พยาบาลค่ะ
มีค่ะ
เย้
สัปเหร่อค่ะ สัปเหร่อ มีค่ะได้2,000 บาท ไม่มีค่ะ มีค่ะ ไม่ปลา มีค่ะ
โอ้
นักบินค่ะไม่มีค่ะตำรวจค่ะมีค่ะ
แม่ครับ
ที่ไหนคะไม่มีค่ะ
ไม่เอาเลย
เป็นไม่มีค่ะเดี๋ยวครูจะใบ้ให้เป็นคนที่ทำคลิปวิดีโอ
ยูทูบเบอร์ครับ
มีค่ะเป็นคนที่บริหารงาน
นายกครับ
โอ้มีค่ะ
โอ้โห
ใบสุดท้ายคือน้องดนตรี นักเรียนครูขอให้นักเรียนนะคะบันทึกรายรับที่ได้จากการเล่นเกมเมื่อกี้นะคะ ลงมือเลยค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่7ค่ะ ครูจะให้นักเรียนซื้อของที่นักเรียนอยากจะได้ โอเคไหมโอเคต่อแถวกันมาซื้อได้เลยค่ะ ครูจะขายให้ครูจะทอนให้
ต่อมา
เท่าไหร่ครับ ใช่ไหมโอเคอย่าโกงนะอย่าโกงนะไอติมค่ะไอติม 10 บาทค่ะ เอาหมดแล้วค่ะ เอาไอติม ไอติมค่ะ เอาให้เพิ่มไหม 3 4 10 บาทค่ะ 10 บาทเท่าไหร่ โอเค ไอติมสอง นักเรียนได้อะไรบ้างไหนโชว์ครูซิที่ไปซื้อไอติมที่ร้านหรรษามา
ได้กินค่ะ
โอ้ ทุกคนคงจะอร่อยกับของที่ได้กินได้รับประทานไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนบันทึกรายจ่าย ที่ตัวเองได้จ่ายไป ครูจะมาสอน เรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเงิน การวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็นการจัดการรายรับของตนเองว่าเก็บออมเท่าไร จะนำไปใช้เท่าไร เพื่อให้มีรายรับเพียงพอกับค่าใช้จ่าย เมื่อวางแผนการใช้จ่ายของตนเองแล้ว นักเรียนควรมีเงินออมและมีรายจ่ายน้อยกว่ารายรับ รายรับรายจ่ายคืออะไรอ่านคุณจะนั่งพร้อมกัน ดังๆหน่อยค่ะ
รายรับคือเงินที่เข้ามาในกระเป๋าของเรา ยิ่งมีรายรับมากเท่าไหร่ เราก็มีเงินเก็บหรือเงินไว้ใช้จ่ายมากขึ้น เช่น ค่าขนม
โอเค รายจ่ายคืออะไรคะ อ่านดังๆให้ครูฟังหน่อยค่ะ
รายจ่ายคือเงินที่เราต้องใช้จ่ายเพื่อสิ่งที่สำคัญและจำเป็นในชีวิต เงินที่เราเอาออกจากกระเป๋าไปใช้กับสิ่งต่างๆ
เป็นต้น นักเรียนเข้าใจรายจ่ายที่จำเป็นไหมคะ รายจ่ายที่จำเป็นคืออะไรอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
รายจ่ายที่จำเป็นคือเงินที่เราต้องใช้จ่ายเพื่อสิ่งที่สำคัญและจำเป็นในชีวิต
รายจ่ายฟุ่มเฟือยคือ
เงินที่เราใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่ได้สำคัญมาก
เทคนิคการออมเงินนะคะ ก็คือ 1. หยอดกระปุกทุกวัน 2. แยกกระปุกออมเงิน อย่างเช่น กระปุกใช้จ่ายกระปุก ทำบุญเป็นต้น 3. เก็บเงิน เก็บเหรียญที่เหลือจากค่าขนม 4. ตั้งเป้าหมายการออม 5. ฝากเงินที่ธนาคาร 6. หลีกเลี่ยงการซื้อของฟุ่มเฟือย และ 7. รับผิดชอบเงินของตัวเอง นักเรียนคิดว่านักเรียนมีความรับผิดชอบเงินของตัวเองไหมคะ
มีครับ
มากน้อยแค่ไหน โอเค ช่วงตอบคำถามค่ะ คะแนนรอบนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนตอบคำถามเพื่อที่จะได้คะแนนพิเศษจากคุณครูโอเคไหมคะ
โอเคครับ
ข้อที่ 1รายรับคืออะไร
เงินที่เราได้มาจากการทำงานหรือ ได้เงินจากพ่อแม่ครับ
รายจ่ายที่จำเป็นคืออะไร
ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อของที่ไม่ เป็น
ที่ไม่จำเป็นเช่นข้าว
เช่นขนม
แต่จำเป็น
รายจ่ายที่จำเป็น อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าข้าวเป็นต้น เราก็เรียนเสร็จไปแล้วนะคะต่อไปครูจะขอสั่งงานให้นักเรียนนะคะไปบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองมา1สัปดาห์ ตามที่ ใบ ฟอร์มใบงานเลยค่ะตามใบงานเลยนะคะ โอเค ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ